สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ลูกปัด
แล้วแล้วสุดท้ายหนูก็เปลี่ยนเนื้อเรื่องใหม่
ก็คือลูกปัดได้แบบทำการได้บัดดี้เพื่อนนะคะทุกคนบัดดี้ทุกคนก็ได้รู้แล้วนั่นก็คือคนนี้นะทุกคน
โคตรไม่ชินเวลาพี่ถ่าย
นี่ คนนี้ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะเริ่มซื้อของให้มาดูกันว่าเขาเรียกอะไร แล้วเราก็ต้องทายด้วยว่าใครได้บัดดี้เราทุกคน เออเป็นอะไรได้ด้วยนะไม่อยากโดนลงโทษโดนลงโทษก็คือการปะแป้ง
เอ้ย กลับไปคุยดีกว่าเอ้ย
นี่นะคะ คือที่เราจะซื้อของให้บัดดี้และอันนี้คือบัดดี้ที่เรามาทุกคนเย้ทุกคนก็รอต่อไปนะ ใช่ค่ะทุกคนนี่ก็คือหม้อหม้อวันนี้ใช่ไหมเราเอากระดาษให้เขาได้บัดดี้แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะไม่ได้ทุกคนเราก็จะใกล้เฉลยแล้วทุกคนถ้าบัดถ้าเราตอบถูกว่าใครเป็นบัดดี้โดนปะแป้งแต่ถ้าสมมติเราตอบถูกบัดดี้โดนก็ถือว่าก็เจ็บปวดเหมือนกันนะทุกคนก็เลยรอดูต่อไปนะ นี่ทุกคนใช่ไหมวันศุกร์หน้าคือเฉลยบัดดี้ใช่ไหมทุกคนแต่วันศุกร์วันนั้นคือเราซื้อขนมให้บัดดี้แล้วทุกคนแต่เราลืมถ่ายขอโทษนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป ซื้อขนมให้บัดดี้กันนะคะ ทุกคนอยากรู้เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครได้เรานะทุกคนเขาไปใบเขาก็ไม่ให้เราด้วยนะคือแบบอะไรไม่รู้แล้วก็ ต้องสู้ๆต่อไปนะคะก็คือแบบเพื่อนเราไม่ได้สิบสองคนโหบัดดี้คนไหนครับเนี่ยอยากรู้เหมือนกันก็ใช่รอต่อไปนะ ค่ะทุกคนวันนี้เราก็ซื้อขนมให้บัดดี้อีกแล้วลืมถ่ายอีกแล้วแล้วบัดดี้ก็ให้ขนมเรา โอเคทุกคนแล้วก็เราพูดเลยทุกคนจะเฉลยแล้วทุกคนเชียร์ด้วยหรือเปล่าไม่อยากโดนปะแป้งเลยอ่ะ แต่ว่าถึงถึงทายถูกไม่โดนแต่ถ้าเราเป็นบัดดี้ของคนนั้นแล้วบัดดี้คนนั้นทายถูกเขาเราก็โดนโอ้โหได้เรียบร้อย เราต่อไปนะ